โดยพวกเขาได้พาตัวเบิร์ดไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำนายอำเภอได้บอกกับเบิร์ดว่าตอนนี้ไทเลอร์ตายแล้ว เบิร์ดพอได้ยินแบบนั้นก็แทบจะไม่เชื่อ เพราะเธอเพิ่งเจอกับเขาเมื่อตอนเย็น หลังจากที่ให้การกับนายอำเภอเสร็จ เธอก็เสียใจมาก เพราะไทเลอร์เป็นเพื่อนรักของเธอ ในเวลาต่อมา เธอสังเกตว่าเงาปริศนาในภาพของไทเลอร์หายไป ซึ่งเงานั้นมันดันไปโผล่ในภาพของเอเวอรี่แทน ตัดภาพมาที่เอเวอรี่ขณะที่เธอกำลังเอาขยะไปทิ้ง เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในบ้านของเธอ พอเอเวอรี่เดินไปดู เธอก็ได้พบกับตัวอะไรบางอย่าง และมันก็เข้ามาจัดการเธอทันที เช้าวันต่อมา เคซี่ได้โทรมาบอกเบิร์ดว่าเอเวอรี่ตายแล้ว เธอตกบันไดในบ้าน เบิร์ดพอรู้แบบนั้น เธอก็เดินไปดูที่ภาพของเอเวอรี่ และมันก็เป็นไปตามที่เธอคิด เพราะเงาปริศนานั้นหายไปแล้ว แล้วมันก็โผล่มาในภาพของทุกคนแทน ในวันนี้เบิร์ดจึงนำภาพที่มี